กว่าน้องพี่แพรวจะตั้งท้องได้ อดเปรี้ยวกินหวานตั้ง8 เดือน9 เดือนนะคะ เขาก็มาฆ่าตาย
ข้อศาลเพชรบุรีนัดวันที่ 26 เมษาแต่มีการเลื่อนนัดออกไปก่อนเพราะว่าเหตุผลด้วยโควิดอะค่ะ
มีโต๊ะข้างๆนะ
ค่ะ แล้วก็ทางครอบครัวพี่แพรวก็ปรึกษา หมอปลาแล้วก็ทนายโนบิทนายเกิดผล ว่าถ้า ชี้ขาดแบบนี้แล้วพี่แพรวจะขอเผาน้องเลยได้ไหมเพราะอย่างน้อยเราก็ได้รับความยุติธรรมระดับหนึ่งที่พอใจแล้วอะค่ะเพราะว่ามัน8 เดือนแล้วนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ผ่านมากว่า 8 เดือนแล้วนะคะ ที่วันนี้เราทั้งสองคนและทีมงานหมอปลาดิฉันน้ำฟ้าแล้วก็พี่เกดนะคะ จะมาร่วมส่งดวงวิญญาณน้อยๆทั้งสองดวง ซึ่งเป็นคดีสะเทือนขวัญและเป็นข่าวดังก่อนหน้านี้เมื่อ 8 เดือนที่แล้ว เราไปร่วมส่งดวงวิญญาณน้อยๆเชิญด้านในด้านนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เชิญค่ะ
สาเหตุเราฟังจากเขานะคะ เขาบอกว่าเหตุเกิดเพราะเงิน 10,000 บาท นี่คือคำพูดของผู้ชายนะคะ สาเหตุที่ทะเลาะกันเงิน 10,000 บาทในห้องหายไปก็เลยทะเลาะกันอย่างรุนแรง
อืม
ค่ะ คือว่าพี่แพรก็ไม่เชื่ออะค่ะ เพราะว่าคนเราเมียตัวเองตั้งท้องอยู่แก่แล้ว ตัวเองจะตบจะตีก็ได้นะคะ พูดถึงถ้าเกิดเราจะเลิกลากันจริงๆ เพราะว่าก็น่าจะเมตตาเขาให้เขาเลิกลากันไป ถ้าเกิด เงินหมื่นแล้วคุณรับไม่ได้อะไรเงี้ยคุณจะดูแลน้องเราได้อย่างไรใช่ไหมคะตลอดชีวิต
อืม อืม
ค่ะ เงินหมื่นเดียวอะ
อืม
คุณสามารถฆ่าชีวิตลูกฆ่าชีวิตเมียคุณเลยเหรอคะ เราก็ขอความเมตตากับอัยการสูงสุดอัยการสูงสุดได้ชี้ขาดมาว่า จะฟ้องจำเลยในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ซึ่งทางครอบครัวเราก็ ดีใจแล้วค่ะ ดีใจในระดับหนึ่ง คิดว่าน่าจะได้รับความเป็นธรรมแล้วอะค่ะ ค่ะ
วันนี้เราต่อสู้ ในระยะเวลา8 เดือนที่ผ่านมาเราต่อสู้เพื่อน้องสาวเราเนี่ยเราอยากจะบอกอะไรกับกุ๊กไก่ครับพี่
ก็พี่แพรก็บอกว่า ทุกวันนี้ตอนนี้หนูเรามาถึงจุดนี้แล้วนะค่ะทุกคนก็ช่วยเหลือเรา ก็ขอบคุณนักข่าวทุกช่องนะคะ ขอบคุณ ทุกช่อง ค่ะ ถ้าเกิดไม่ได้สื่อเราก็จะไม่มีทุกวันนี้ แล้วพี่แพรก็ต้องขอบคุณหมอปลาด้วยนะคะ หมอปลาขอบคุณคุณน้ำฟ้า ขอบคุณ ทนายโนบิทนายเกิดผลนะคะ แล้วก็ขอบคุณสื่อทุกคนด้วยค่ะ ที่ว่าช่วยเหลือค่ะ
อยากจะบอกอะไรกับดวงวิญญาณน้องให้น้องไปสู่สุคติ
ก็วันนี้มาถึงวันนี้ก็พี่แพรก็ อยากส่งน้องไปสู่สุคติแล้วนะคะ เพราะว่ามันนานแล้วแล้วเรื่องทางคดีความก็ เดี๋ยวพี่แพรก็จะเป็นคน ติดตามแล้วก็เป็นหน้าที่ของทนายเขาจะดูแลให้เราค่ะ ทนายเกิดผลค่ะ ทางพ่อเขาอ่ะ ทางพ่อเขาเขาบอกว่า มันเราไม่เกี่ยวกันแล้วมันคนละส่วนกันแล้วอะค่ะ
เหรอ
ค่ะ เราไม่มีอะไรข้องเกี่ยวต่อกันแล้ว
กว่าน้อง พี่แพรวจะตั้งท้องได้ อดเปรี้ยวกินหวานตั้ง8 เดือน9 เดือนนะคะ เขาก็มาฆ่าตาย แล้วหลานก็ยังไม่ได้ลืมตาดูโลกเลยก็ต้องไปผ่าออกที่โรงพยาบาลนะตายท้องกลม
แกเหนื่อยนะเนี่ย โกยดินเนี่ย
ไอ้พี่แพรว ไอ้ตอนที่เขาผ่าน้องน่ะคือ ตอนนั้นคือน้องเหมือนว่า
ตายแล้วค่ะที่ ก็คือไปส่งผ่าที่โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ ค่ะ พี่แพรวก็เป็นคนบอกหมอว่ามีน้องท้อง9 เดือนด้วยนะคะในท้องให้ผ่าแยกออก
ทีหลัง
ค่ะ
ไม่ได้ผ่าตอนที่ว่าพาน้องไปหาหมอใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ก็กรรมใดใครก่อก็กรรมนั้นคืนสนองนะคะ พี่แพรวไม่ให้อภัยค่ะ ใช่ทั้งสองชีวิต
พิวาทนาสีลีสนิจังวุธาปจายโนจตโลธรรมาวัฏันตีอายุวันโนสุขังภะลัง
นักข่าวช่องอมรินทร์ช่องไทยรัฐและช่อง8ที่ ได้เสนอข่าวนี้จนมาถึงวันนี้ ที่เราเรียกร้องความเป็นธรรม กันมาตลอด จนอัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องว่าฆ่าคนโดยเจตนา เลยวันนี้ก็ถือฤกษ์เผาเนาะ ศพของ แม่ ส่วนของน้องเนี่ยหลายคนถามว่า ทำไมถึงไม่เผา ไปกับแม่ผมอธิบายตรงนี้ว่า คนที่ตายท้องกลมนะ คนที่ตายท้องกลมนะครับ หรือแท้งเนี่ย ปกติแล้วเนี่ย เขาจะไม่เผาโดยเฉพาะตายท้องกลมเนี่ยเราต้องเอาร่างน้องเนี่ยต้องทำพิธีตัดสายสะดือ แม่กับลูกให้แยกจากกัน เพื่อไม่ให้แม่กับลูกเนี่ยเขาเรียกว่าเกิดอาถรรพ์เกิดความเฮี้ยนที่ไปเช่ารังควานคนอื่นเขา
ครับ
แต่ก่อนนั้นเนี้ยผมยอมรับว่า วันที่เราแก้มัตตสังเราเอาบอลใส่ปากน้องเพราะวันนั้นเราอยากให้น้องรับรู้ว่าน้องไม่รับความเป็นธรรม
ครับ
แต่วันนี้เมื่อน้องได้รับความเป็นธรรมเราก็ต้องทำพิธีกรรม ตัดสายสะดือแยกแม่กับลูกเพื่อไม่เกิดความเฮี้ยน
ครับ
แล้วนำศพตัวของลูกเนี่ยมาฝังถามว่าทำไมถึงไม่เผา
ครับ
เด็กที่เกิดมาในตายท้องกลมหรือเกิดมายังไม่มีฟันน้ำนมเนี่ย ตามโบราณเนี่ยตามพิธีกรรมโบราณเนี่ยเขาจะไม่เผาเด็ดขาดเขาว่าถ้าเผาแล้วเนี่ยมันจะทำให้ครอบครัวนั้นมันร้อนรุ่มเนื่องจากว่าตัวของเด็กเนี่ย บริสุทธิ์ มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ธาตุไฟ ในการ ละสังขารหรือทำลายร่างน้อง แต่ถ้าเป็นกรณีแบบตายท้องกลม หรือไม่มีฟันเนี่ย เราใช้พระแม่ธรณีเนี่ย เขาเรียกว่ากลบทุกธาตุเพื่อทำลายร่างออกไป
อืม ครับ
เพื่อให้ร่างเนี้ยกลับภพภูมิ ไปเพื่อไม่ให้ร่างของน้องไข่ดาวและแม่เขาเนี่ย เฮี้ยน
ครับพี่เบื้องต้นซึ่งเมื่อกี้พิธีการเมื่อกี้เขาเรียกว่าพิธีการอะไรพี่
พิธีการทีแรกอะเราขอซื้อที่ตรงเนี้ย
ครับ
ซึ่งมันเป็นที่ป่าช้า ให้กับ ร่างน้องคือเหมือนว่าเราขอ สำหรับ ที่พระขอซื้อกับพระแม่ธรณีตรงเนี้ย ก็มีการขอเงินคนละบาท2 บาท ขอซื้อที่ตรงเนี้ยให้สำหรับเป็นที่เก็บร่างน้องไข่ดาวครับ
ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เราก็มาร่วมส่งดวงวิญญาณน้อยๆถึง2ดวงคือของน้องกุ๊กไก่หรือน้องรุ่งทิพย์แสงจันทร์กับน้องไข่ดาวนะคะ เราได้รู้แล้วว่าวันนี้ความยุติธรรมได้ก่อเกิดขึ้นแล้ว และความยุติธรรมมีจริงสำหรับคนเคสนี้สำหรับน้องเคสนี้นะคะ ยังไงคะเพื่อนๆ เรามาร่วมส่งเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้เราไป เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับเพื่อนผู้หญิงที่กำลังทุกข์ ที่กำลังเดือดร้อน ไม่ได้รับความเป็นธรรม เราขออนุญาตเป็นกระบอกเสียงเล็กๆ ซึ่งไม่ใช่องค์กรใดๆทั้งสิ้น ให้ร่วมแบ่งปันทุกข์ของเพื่อนๆนะคะ ส่งมาที่ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ของเราดิฉันน้ำฟ้าและพี่เกดของเรานะคะ จะร่วมช่วยเท่าที่เราสองคนนี้จะช่วยได้ในพลังเล็กๆนะคะ ที่จะช่วยได้พี่เกดมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆไหมคะ
ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆส่งพลังทุกอย่างมาสู่เพจของเราได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้ายังไง ติดตามต่อคลิปหน้าเดือดร้อนอยากสวยอยากเด่น ส่งมาได้นะคะ ที่น้ำฟ้าการะเกดเพจนี้เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ